ตู ตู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  ตูตู ตู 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 ตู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  ตูตูตู ไอ้ทุกคนวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ Pixelmon Sloth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับนะเราก็จะไปเลเวลให้ดาตินดี้ของเรานั่นเองนะผมนะสุดน่ารักนั่นเองนะครับผมนะเราวันนี้เราก็จะได้ up level กันสักทีอะไรอ่ะไม่เอาไม่เล่นไปชิว ไปแล้วโอเคนะครับผมนะวันนี้นะครับผมเราก็จะไปเลเวลให้มินิเร็วกันนั่นเองนะผมมาสู้หกหกอะไรเราเฮ้อ อะไรไหนใครโหดวะไอคนนี้เหรอโหดไหนไหนไหนถ้าใครโหดนะผมมาท้าสู้กับแบ็คแคทหนึ่งสองสามได้เลยนะครับผมนะ ดูดิ เขาใช้อะไรอ่ะ Mimikyu level ห้าสิบแปดเลยเหรออ่ะมา มาเข้ามา เลเวลหนึ่งร้อยอ่ะเข้ามาเลยเออ มาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้ามา เข้ามาเลยโอ้โห เอาว่ะโอ้โห อะไรอะ high jump kick เลยเหรอโอ้โห เกินไปหรือเปล่า มัน high jump kick เราเลย ไอตัวนี้มันแพ้อะไรอะ อุ้ยอุ้ยแรงมากทำไม speed เขาเยอะจังเลยไอตัวเนี้ยเออ speed เขาเยอะมากเลยอะโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะไอเราจะสู้มันได้เหรอเนี่ยฮะเราไม่เคยมี skill อะไรดีๆด้วยดิ เออ นี่อ่ะ โอ้โหโดนก่อนเฮ้ย speed มันโคตรเลยโคตรเยอะเลยไอตัวนกนี่ โอ้อ้าว อ้าว bug อ้าว bug อ้าว อ้าว bug อ้าว อ้าว bug ใช่ <laughs> ใช่ bug อ้าว อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ speed อย่างเยอะเลยอะไอ้นกเนี่ยเออโอ้ อ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวที่มันแก้ทางได้ไปหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าเขามีไอ้นกนั่นใช่ป่ะไอ้นกนั่นมันมันธาตุอะไรวะเออนั่นดิไม่รู้เหมือนกันเว้ยมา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 ท่ามาสู้มา มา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 ปามาเลยมาเออ มาเข้ามา เอ่อเอาตัวแรกเลยนะ ตัวแรกเราต้องแบบ speed เยอะๆหน่อยวะจริงๆนะ อ่ะไอ้นี่ไปเออตัวแรกของเราต้องเป็นไอ้นี่ว่ะมา โอ้เอ้ยเราใช้ skill ผิด โอ้โห เราใช้ skill ผิดให้ตายเถอะบิน โฉบ มับให้นี่ไงหายเลย บิน เฮ้ย โอ้โห คอยสเตอร์ แย่แล้ว มันจะยิงใส่เราหรือเปล่า Ice Beam น่ะ โอ้ โอเค ได้อยู่ บิน โอ้โห นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว เมตากอส ลุย Flash Cannon เข้าปะวะ มัน special attack ใช่ปะโอเค โอเค มัน มัน มันเยอะนะครับผม def มันเยอะนะ ไอตัวเนี้ย เออ def มันค่อนข้างเยอะเลย โอ้โห แย่แล้ว เออ โอ้โห เกือบตายว่ะ ไอตัวนี้ต้อง อ่า เส้นให้บัตร โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอ้โห เอาว่ะ ไอตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น fairy fairy มืด ใช่ป่าวะ เออ fairy ผีดิ เออ มันเป็น fairy ผี Earthquake มันจะตายป่าวะ ไม่รู้เว้ย ลองดู Earthquake โอ้โห เกือบตายแต่ไม่ตาย อะไรกันเนี่ย ไม่ โอเค เลือดมันลดเรื่อยๆอยู่นะ มา ลูคาริโอ โบลัส โอ้ เกือบตาย ให้ตายเถอะ มันยังเหลือ โอ้โห ดากาเพาอีกเหรอ เออ ดากาเพาเราไม่มีตัวตัวธาตุน้ำแข็งเลยวะน่าเสียดายจริงๆ เอาล่ะมา ดากอนเพามีแค่นี้แหละ เออ ไม่มีอะไรแล้วอ้าไม่นะ เราต้องไปหาตัวธาตุน้ำแข็งแล้วอะจริงๆนะ นี่เลยไอ้มินิริวตัวเนี้ย เอ้ยหรือว่าเราจะไปเล่นมินิริวตัวนี้ดีวะ เพราะว่ามันเป็นโมเดสอะเออ โมเดสก็ดีนะ เออว่ะ โอ้ อะไรอะ เฮ้ยไคริวร่างใหม่เหรอ โอ้ ไคริวร่างสีดำ เฮ้ย เจอที่ spawn เหรอ ก็นั่นแหละครับนะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมนะ ที่แบบว่าจะ เอ่อ มีโปเกมอนพิเศษร่างใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะ มีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีรูปในเว็บด้วยเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครทิ้ง โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับการอัปเดตใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าแอดมินเขาจะทักมาบอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตพวกเรื่อง เอ่อ เล่น rank นะครับผมนะ แล้วก็ Warzone แล้วสู้กันในนั้น แล้วเราจะเสียโปเกมอนนะทุกคนนะ เออ นั่นแหละครับนะ ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผมนะ เออ จะมี เอ่อ จะมีเพิ่มอะไรหลายๆอย่างนะผมในอัปเดตหน้าๆนั่นเองนะผมนะ เออ นั่นแหละครับนะ ก็อย่าลืมที่จะเข้ามาติดตามรับชมกันนั่นเองนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านั้นเรา ดับเบิลยู ที ได้มินิริวไปใช่ปะ แล้วอย่างนี้เราจะทำไงดีวะ อย่างนี้เราจะทำไงดีเออเราจะทำยังไงดีเราก็จับตัวใหม่ไงเออแล้วก็จับโปเกมอนตัวใหม่ซะเลยอ้าวหายอ๋อนี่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 อยู่นี่อยู่นี่ เออ จับมาซะเข้าบอลมาซะดีๆ เฮ้ยไม่เข้าเว้ยอ้าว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 มานี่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 ก่อนมานี่ก่อนเฮ้ยไม่ติดอีกแก อะไรวะ ทำไมอ่ะทำไมมันจับยากจับเย็นอะไรขนาดนั้นน่ะฮะ ฮะ เฮ้ยสามแล้วก็หลุดเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยเออกระดิกอีกทีเดียวไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอ้ เราจริงๆเราก็อยากจะใช้อ่า Friend Ball แล้วกันนะเป็นเพื่อนกันเถอะนะเราเออเป็นเพื่อนกันเถอะนะขอร้องล่ะ เอ้ย เฮ้ย มันไม่แบบเออเอาติดขี้เหรอฮะ การ ปลาแบบติดขี้เหรอ ฮะ โอ้ ปลาแบบติดขี้ <laughs> เฮ้ยติดขี้อย่างนี้ก็ได้นะโอเคมาเรามา ดับเบิลยู ที กันดีกว่านะ ดับเบิลยู ที เอ่อ W ดับเบิลยู ที หนึ่ง Wooper ป้าไปเลยได้หมาอะไรมาวะเนี่ย ของชักชาชาคริสเหรอโอ้โหชื่อ ชื่อชาคริสโอ้โห ใครวะใครเขาตั้งชื่อชาคริสวะ โอ้โห ยังเลยยังยังยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีเลยแบ็คแคท ครับมาเกินโอ้ไหนไหนขอขอ <laughs> โอ้โอ้ยเอาว่าที่ขุดไอ้คริสตัล ว้าว efficiency สามเลยเหรอขอบคุณจ้า โอ้โหให้นี่ด้วยโอ้วันนี้โอเค โอเคแสดงว่าเขาไม่รู้เว้ยว่าเราเป็นใครเว้ยเออเออดีดีดีโอเควันนี้เราไปเก็บเวลกันดีกว่านะทุกคนนะเราเอ่อนอกนอกประเด็นมาตั้งนานแล้วเอา ไปไหนที่หนึ่งวะ เอ๊ะ อ๋ออัลต้าบอมโฮเหรอเอ้ยไม่ใช่ โลก ดี เอ็น ใช่ไหมโลก ดี เอ็น หายไป ไม่นะเมตากอสโอ้ ไม่ โอ้มีคนกำลังเก็บเวลด้วยครับอ่าล่ะมาเรามาสู้กันดีกว่านะมามามาเลเวลสามสิบหกอ่ะ เลเวลสามสิบสามเอ้ยสามสิบสองมาเลยมาเลยเรามาเก็บเวลให้มินิริวกันดีกว่าเออมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> มันเป็นเพลงที่แบบอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยเอาจากเอาออกไปจากหัวทีได้ไหม เออ โอ้โหให้ตายเถอะทำไมวะทำไมมันต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาวะไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ย ไหนเลเวลอะไรอีกเยอะๆอ่ะเยอะๆเยอะๆเลเวลอะไรอ่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดก็ได้อ่ะเอาเลเวลยี่สิบเจ็ดมาก็ได้มา ไอ้มินิไอ้มินิริวนี่มันกลายร่างร่างสามตอนเลเวลห้าสิบใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออคิดว่าน่าจะใช่นะน่าจะเลเวลห้าสิบนะทุกคนนะแต่ร่างสองนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลเวลเท่าไหร่น่าจะสามสิบหรือไม่ก็เท่าไหร่เนี่ยมั้งเออสามสิบแหละอืมเพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกตัวพวกนี้มันก็เลเวลสามสิบทั้งนั้นน่ะที่แบบว่ามันจะกลายร่างอะนะอืมตายซะเออไหนๆก็ไหนๆแล้วยัด candy ให้สักหน่อยละกันนะอ่ะกินเข้าไปซะกินเข้าไปกินเข้าไปเออไม่เอากินเข้าไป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 เออยัดเข้าไปอ๋อเลเวลสามสิบจริงด้วยโอ้กลายร่างแล้วเป็นฮาคุริวนะทุกคนนะตอนนี้ก็จะกลายร่างเป็นฮาคุริวแล้วก็ค่อยๆอัพขั้นเป็นไคริวเป็นมังกรบาร์บิคอนถ้าเป็นร่าง shiny เออโอเคไปเราอัพเวลกันต่อตอนนี้เราก็น่าจะสู้พอไหวแล้วอ่าเราสู้พอไหวแล้วเอาล่ะนี่แน่ Dragon Tail เอออ้าวอ๋อมันเป็น skill หนีเหรออ่ะตายละมันเป็น skill หนีโอ้โหเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัวเหรอตีแล้วเปลี่ยนตัวตีแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอโอ้งั้นเราต้องทับ spawn แล้วก็ไปเอา skill ดีๆมาอะไรโอ้อ๋อจากกระเพราโอเคไปเอา skill ดีๆก่อนอยากได้ Mimikyu นะทุกคนนะเออแต่อืมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเออนะครับผมนะเออแล้วเออใครใครพอรู้ว่า biome Mimikyu มันเกิดที่ไหนก็ฝากบอกทีนะครับผมนะเพราะว่าพี่ก็อยากได้ Mimikyu เหมือนกันเพราะว่ามันน่ารักดีนะเออสำหรับพี่นะ Mimikyu กับพิกาจูเนี่ยพี่ชอบ Mimikyu มากกว่านะเพราะว่ามันน่ารักกว่าเยอะเลยเออพี่คิดว่านะเออเป็นตัวที่น่ารักมากเลยแล้วก็เก่งด้วยนะอืมเป็นตัวที่น่ารักแล้วก็เก่งด้วยเลเวลสี่สิบมันโอ้โหมัน bug Slam ไม่โดน Slam ทำไมเออโดนหน่อยโดนหน่อยไอตัวนี้โอ้โหสู้กับไอ้นี่แกเออไอ้นี่เลเวลสิบเอ็ดสามสิบสามมาเลยเออ Slam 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 ไม่โดนโอ้โหทำไมมันเอ้ยเดี๋ยวนะความแม่นยำมันเท่าไหร่เนี่ย skill เนี้ยความแม่นยำมันเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันตีไม่โดนเลยเออโดนสักทีเนี่ยขอดูหน่อยดิความแม่นยำมันเท่าไหร่วะเจ็ดสิบห้าโอ้โหมันจะน้อยเกินไปหรือเปล่าเธอแหม่ให้ตายเถอะเออเจ็ดสิบห้าโดนรวมๆมันก็ดีแหมมันดีอย่างนี้แหละดีมากเออตายโอ้ Aqua Tail เนี่ยแหละสิ่งที่เราอยากได้มาแล้วลูกจ้า Aqua Tail ที่รู้อยากได้เออเออมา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 เวลสามสิบเจ็ดอย่าไปท้าสู้กับเวลสามสิบเก้านะลูกเดี๋ยวพ่อจะไปตีให้บ้างอ่ะเออตายซะแก ไม่โดนอีกแล้วเหรอ อ๋อ มันจะจะน่าจะใช้ skill อะไรสักอย่างละมั้งเนี่ย เออ มันทำให้ถึงเราตีไม่โดนเนี่ย เออ พี่ว่าน่าจะใช่นะ มันทำให้เราตีไม่โดนอ่ะ มันใช้ skill อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ Aqua Tail Aqua Tail level สามสิบห้าแล้ว ไหนไหนไหน มีไหนอีก นี่เลเวลยี่สิบเอ็ด เออ แล้วไอคนนั้นเขาเจอที่ spawn โอ้โห ดวงโคตรดีเลยว่ะ ไอ้มินิไอ้ไคริวร่างใหม่อ่ะ โอ้โห อยากได้บ้างจัง เออ อยากได้บ้างจังเลยอ่ะ มินิริวร่างใหม่อ่ะ เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ไคริวร่างใหม่ เออ ไอ้มินิริวอะไรเราโอ้ เออแย่แล้วสิ เราไม่มี skill ตีเลยนะ เออ มีแต่ Twister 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 ไอ้เปลี่ยนตัวดีกว่า ไม่เอาไม่เอา ไม่ไหว Earthquake นี่แน่แตกอ่ะเราไป heal ก่อน เพราะว่า skill เราหมดแล้ว ใครอะ ไม่รู้ใคร เออ โอเคมา heal ซะ เออ heal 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 แล้วมันกลายร่างเวลเท่าไหร่นะห้าสิบสี่ห้าสิบห้าสิบแหละ เออ น่าจะกลายร่างเวลห้าสิบนะทุกคนนะ โอเค เรามายัดเรียก rare candy กันดีกว่านะ เออ ยัดเข้าไป อืม Dragon Rush เหรอ อ่ะเอามาก่อนก็ได้อะ เออ ขอเหลือ rare candy ไว้สักสองเม็ดพอนะทุกคนนะ เผื่อแบบว่ามันไม่กลายร่างนะทุกคน เออ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง หาใหม่นะ เออ โอเคมา Dragon Rush ดูซิไม่โดนเลย รอบแรกก็ไม่โดนแล้ว รอบแรก รอบสองก็ไม่โดน รอบสองก็ไม่โดน รอบสองสามก็ไม่โดน เอ้ย โดนว่ะ โอ้ โดนที่หลังเหรอ โดนที่หลังดังกว่า เอ้ย ไม่ใช่ โดนที่หลังแรงกว่า ไม่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่ตายด้วย เออ อะไรวะ อ้าวโหเวลสี่สิบกว่า สี่สิบกว่ากำลังต่อสู้อยู่ โอ้โห เอาเวลสามสี่เวลสามสี่อย่าไปสู้ ไม่ ไอปูนางโง่ เออ นี่มันต้องอย่างนี้ สามสิบก็มา เออ เอาไม่เห็นต้องรออะไรเลยวะ เอออย่างวะ อ่า มา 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 สามสิบหกท้าสู้กับเราอย่างนั้นเหรอ โฮโฮ แทนที่จะเดินมา เฮ้ย เวลสี่สามเยี่ยม นี่แน่ Aqua Tail เวลสี่สิบสามอีกแล้ว อุ้ย เวลสี่สิบสามเยอะว่ะ เอาว่ะ โอ้ ดาริโอซี เป็นเทรนเนอร์ด้วยเหรอ โอ้ ดู ไอ วี เอส ได้ ไหน โอ้ เวลสี่สองนี่เลยมา นี่มา มา มา เวลสี่สิบห้าแล้วว่ะ เวลห้าสิบแหละมั้งในการที่มันจะกลายร่างอะนะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราตี เราตีตัวเดียวได้แค่สี่สามพันกว่าเองเหรอ งั้นเราก็ตีสองตัวเดี๋ยวมันจะได้เก็บเวลได้สองตัวเลย เออ ไหนลองดูดิ เนี่ยสามพันสาม เราก็ได้สามพันสามแปดสิบห้า แล้วดูนะ พอเราตี เราตีคนเดียวนะทุกคนนะ อ่ะ ไม่ ไม่ได้ เอ่ออ่ะสี่สิบสามอ่ะเออนี่นะพอเราตีคนเดียวนะทุกคนนะดูดูดูเราก็จะได้ สามพัน เองเว้ยเราไม่ได้ หกพัน เห็นปะ สามพันหก สามสิบเก้า แล้วถ้าเราตีสองตัวเราก็จะได้เลเวลเยอะมากขึ้นนะเออว่ะ โอ้ยอย่างดีเลยนะ แล้วถ้าแบบเราใส่ อี เอ็กซ์ พี Share ไว้อีกตัวหนึ่งเราก็จะได้เวลสามตัวเลยนะ เออ โอ้โห เฮ้ยอย่างดีเลยนะแต่น่าเสียดายนะที่เราไม่มีไอไอ อี เอ็กซ์ พี Share นะ <laughs> เราไม่มี อี เอ็กซ์ พี Share ดิน่าเสียดายจริงๆเลยนะโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยเราโอ้เขาเล่นธาตุพืชเหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะฮิวก่อนเพราะว่า Aqua Tail เราหมดแล้วเออเราต้องฮิวก่อนว่ะไม่งั้นเรา ตีไม่ตาย อ่าหมา หมาอยู่ไหนอีกโอ้อ๋อนี่ไงจริงด้วยเขาเล่นเอ่อธาตุพืชตัวแรก เอ่อไม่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 เออนี่แหละ นี่แหละสิ่งที่ถูกใจ เออ Aqua Tail ไม่ตายด้วยว่ะโอ้ โอ้ เออตายตายไปดิ เออ โอ้ไม่เอา ไม่ไม่ไอ้นู่นนู่นนู่นน่ะนั่นนั่นน่ะเอาไม่โดนได้ไงวะ เอ้ยอ๋อโดนแล้วเออ Aqua Tail ไหนมีอีกไหมไม่มี ไหนเวลสิบห้าเวลสี่สิบสี่มานี่มานี่มานี่ มาดิเดี๋ยวนี้ ไหนอีกไหนอีกเวลสามสามเวลสามห้าเออจงกลายเป็นอาหารเวลให้ฉันซะเวลสามสิบแปดด้วย เฮ้ยเวลสี่เก้าแล้วจะห้าสิบแล้วเอาล่ะไหนอีกเวลยี่สิบเอ็ดไม่เอา เวลเวลเวลยี่สิบเอ็ดไม่เอ้ยเวลสามแปดเอาล่ะเพิ่งตีสู้เสร็จเมื่อกี้เหรอฮะ เวลยี่สิบหกเองอ่ะเอาเอาก็ได้อ่ะโอ้มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเวลสามสิบกับกับเวลยี่สิบเนี่ยเออมันค่อนข้างที่จะได้เยอะเหมือนกันนะ ออกไปเฮ้ยอ่ะเวลยี่สิบเก้ามามามานี่แน่กลายร่างแล้วใช่ไหมอ่ะ ยังเหรอ อ่ะแล้วเลเวลเท่าไหร่วะห้าสิบสี่มั้งเออห้าสิบสี่แหละเออน่าจะห้าสิบสี่นะคิดว่านะ เออน่าจะห้าสิบสี่แหละ เอ่อไม่มี โอ้เวลสี่สิบว้าว Dragon Rush เออ Dragon Rush นี่แน่ตายอืม มีเลเวลอื่นอีกป่ะ เวลสิบเอ็ดสามสิบมีไหมมีไหมไม่มีสามสิบไม่มีอ้าวสามสิบโดนแดกไปแล้วเอ่อสิบเอ็ดสามสิบโอ้ยสามหกก็โดนตีอยู่ เอ่อนี่นี่สามแปดสามแปดสามแปดเอา Aqua Tail ไม่โดนอีกโอ้นี่แน่ Dragon Rush ไปเลยละกันโอเคเดี๋ยวเราไปฮิวก่อนดีกว่านะเพราะว่า skill เราหมดแล้ว skill ที่มันโจมตีได้แม่นยำกว่าเออมันหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ฮิวโอเคฮิวให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเก็บเวลใหม่ซะเจ้าพวกโง่ต้องพิมพ์ยังไงให้มันเป็นโมเดลอ่ะฮะยังไงวะ ยังไงวะ ต้องพิมพ์ยังไงให้มันเป็นโมเดลคือยังไงวะ ไหนสามสิบสองมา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  Dragon Rush ไม่โดน เอออ๋อ อ๋อต้องเป็นโมเดลก็คือทับอ๋ออันนี้อ๋ออ๋อรู้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วเนาะเอออันนี้รู้แล้วอ่ะแต่ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าเราทับ โปเก Family หนึ่งมันก็จะเป็นโปเกมอนอย่างนี้นะผมนะที่เราสามารถที่จะเอาไป ขายได้นั่นเองนะผมนะเออก็เผื่อใครไม่รู้เราก็เลยมาบอกไว้ก่อนแล้วกันเนาะเออนะครับผมตามนั้นเลยนี่แน่เลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วเมื่อไหร่จะกลายร่างนะ หรือว่ามัน มันต้องออกเข้าใหม่เปล่าวะ ไม่รู้แฮะเออลองเก็บเวลให้ถึงห้าสิบสี่ไปก่อนเอ้ยห้าสิบสี่เลยมันกลายร่างเวลห้าสิบสี่โอ้โห ไอ วี เอส ใครวะน่ะโคตรกระจอกเลย <laughs> ไอ วี เอส ของใครวะน่ะอย่างน้อยเลยอ่ะเศษเลขชัดๆโอ้ my god เฮ้ยไอตัวนี้ อ๋อไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้ไม่ค่อยดีเออ ทำไมไอ ไอ วี เอส มันได้แค่นั้นนะ <laughs> ได้น้อยจัง โอ้น้อยจัดๆเลยอะ ไอ วี เอส โอ้โหตัวโปเกมอนของเรา ไอ วี เอส เท่าไหร่บ้างวะเนี่ยอยากรู้จังเลยเออเอออยากเป็น วี ไอ พี จัง เออเวลเท่าไหร่วะ เวลสิบสี่อะโถเอ้ยแมวแมวแมว ไอตัวนี้เวลแปดโอ้ เวลแปดยังเหรอโอเคไปดีกว่า สิบสี่ สี่สิบเอ็ดเอาละเออโอ้ โอ้ speed สามสิบเลยเหรอไอคนนั้นว้าวเอาว่ะ เอาว่ะอย่างเยอะ เออ ไม่เอาอะเออไปดีกว่า เออนี่ไม่ไม่ไม่ เวลยี่สิบสองอ่ะเอาเอาหน่อยก็ได้อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย เออเรียบร้อยโอเค skill หมดแล้วเออเราไปใช้ Dragon Rush ใส่หน่อยดีกว่านะเผื่อมันจะติดโดนไงเออเผื่อมันจะโดนอ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ให้บอลเหรอขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้เวลสิบเจ็ดเวลยี่สิบสี่อ่ะเวลยี่สิบสี่แล้วอ่ะไม่ไม่ได้ เวลยี่สิบสี่ตีไม่ได้โอ้เวลสามสิบอ๋อไม่ผิด skill โอ้ย กดใช้ผิด skill Take Down เลยเหรอ เอาว่ะ Dragon Rush ไปเลย ไหนเวลยี่สิบหกอะ Dragon Rush อีกอีกนิดเดียวโอ้โหมันก็ไม่ให้เรา โอ้อ่ะเวลสามสิบนั่นแหละกลายร่างแน่นอนนี่ไงเรียบร้อย เอ้ายัง เวลเท่าไหร่วะ ห้าสิบหกห้าสิบห้า เออน่าจะห้าสิบห้ามั้งเพราะว่าเวลาเราจับมามันก็เวลห้าสิบห้านะเออน่าจะห้าสิบห้าแหละนะคิดว่าน่าจะห้าสิบห้านะคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วน่าจะห้าสิบห้าแหละ นั่นเรียบร้อยกลายร่างอ่า บักโอเคงั้นเราต้องออกเข้าใหม่แล้วก็ทำการยัด rare candy ดีนะที่เราเก็บ rare candy ไว้เนี่ยฮะโอ้โหเกือบไปโอเคมาก็นั่นแหละครับเวลาจะกลายร่างแล้วก็แนะนำว่าให้เก็บ rare candy ไว้สักเม็ดหนึ่งนะผมหรือไม่ก็สองเม็ดไปเลยเพราะว่ามันอาจจะมีตัวอื่นที่เราแบบต้องการที่จะเก็บเวลอีกด้วยนั่นเองนะผมนะหรือไม่ก็เอาไว้หลายๆเม็ดเม็ดเลยละกันนะผมนะหรือไม่ก็นั่นแหละครับก็ไปขอคนอื่นเอา <laughs> ได้ปะเออไม่ไม่น่าได้นะเอออย่างนี้โอเคเรียบร้อยให้กลายร่างแล้วใครริวน้อยแต่ไม่น่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นร่างพิเศษอะน่าเสียดายจังอยากได้ร่างพิเศษอ่ะเออเฮ้ยอยากได้ร่างพิเศษจังเลยนั่นแหละอืมร่างพิเศษมันเท่มากเลยอ่ะต่อไปเราจะกลายร่างตัวอะไรดีอ่ะนี่อ่ะมีให้เลือกนะทุกคนนะก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันหนึ่งอ่ะชาแมนเดอร์สองดริปปี้สามจังโมโอแล้วก็เอ่อเอ่อสี่ไก่ไฟอ่ะสี่ไก่ไฟห้าเอ้ยไอ้นี่นี่นี่อ่ะนี่สี่เอ่อไอ้นี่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 เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าอ่าห้ากาเบียสโอเคก็ตามนั้นเลยนะครับผมนะถ้าอยากให้กลายร่างตัวไหนก็บอกมาได้เลยนะครับผมนะผมก็จะรอมากลายร่างให้น้องๆดูแล้วกันนะผมนะเออนั่นแหละครับก็อย่าลืมที่จะเอาข้าวมาดูมากินด้วยแล้วกันนะผมนะโอเค อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมก็ตอนนี้อัปเดตเซิร์ฟแล้วนั่นเองนะผมนะเป็นเอ่อการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะเพราะว่ามีโปเกมอนร่างใหม่ๆนี่เต็มเลยนะครับผมนะมีประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวเลยนะครับผมนะก็ไปหาจับกันได้นะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นใหม่ด้วยนะครับผมนะที่จะแบบว่าเติมเท่านี้ก็จะได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเออก็นั่นแหละครับนะก็ลองไปดูโปรโมชั่นที่หน้าเว็บกันได้เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะผมนะเพื่อเพื่อที่จะมาเล่นกับพี่นั่นเองนะผมนะตอนนี้ก็มีคนโอ้บ่ายบ่ายก็มีคนประมาณยี่สิบคนเลยเขาไม่ไปเรียนกันเหรอฮะหรือว่าเรียนออนไลน์กันใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไม่ไปเรียนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือว่าเขาเรียนออนไลน์หรือว่าเปิดเรียนกันแล้วอืมเปิดเรียนแบบเรียนปกติอ่ะเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะโอเคงั้นเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเอ้ยโอ้โกดใครอ่ะโกดใครอ่ะเฮ้ยโกดโกดใครวะไม่เอาไอ้ไอ้ตัวนี้เอาไป <laughs> โกดใครวะเฮ้ยเอาว่ะเอาล่ะทุกคนก็เนี่ยแหละครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะโกดแถมให้ <laughs> เอ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งมันเป็นเพศอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเลยอีกตัวหนึ่งเพศอะไรถ้าเพศชายนะ ถ้าเพศชายนะ เฮ้ยเพศชายว่ะเอาไปผสมได้เก็บไว้ก่อนเลยโอเคก็นั่นแหละครับก็อยากจะให้กลายร่างตัวไหนก็เอ่อบอกมาได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมนะพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะแต่แค่ไม่ได้กดใจแค่นั้นเองนะครับผมนะโอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนี่ตอนนี้มีนกน้ำแข็งนะผมที่ถูกอัญเชิญไปแล้วนะแต่ก็นกไฟกับทันเดอร์ยังไม่โดนโอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมนะเราจะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆโอ้ โอ้โหโดฟามิงโก้ว่ะโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า